Okay, good morning everyone. Today is Monday, thirty of August of August. วันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหานะครับ วันนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .สี่ นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องของ uh, indirect กับ direct question นะครับ indirect กับ direct question คืออะไร ก็คือการถามคำถาม ที่แบบปกติกับแบบที่สุภาพนะครับ direct question ก็จะเป็นถามตรงๆ อาจจะมีมีความอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ความสุภาพในการถามนะครับ อาจจะถามเป็นน้ำเสียงห้วนๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น uh, what what's your name? Where is the post office? Where is the mall? Where is the toilet? อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราเติม please เข้าไป Where is the toilet, please? อันนี้อันนี้อันนี้รูปแบบปกติ ใส่ please เข้าไปให้เพิ่มความสุภาพเข้าไป แต่ถ้าให้เป็นทางการแบบให้มีความน่าเชื่อถือ เราจะใช้ indirect question ก็ใช้อารมณ์ก็ประมาณว่า Can you tell me where the the toilet is? นะครับเออช่วยบอกนะช่วยบอกหน่อยครับว่าห้องน้ำไปทางไหนนะครับนี่คือวิธีการเอาไปใช้ Can you tell me? Could you tell me? หรือ uh, do you know where is the toilet? นี่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ Do you know where is the toilet? Could you tell me where is the toilet? ขอโทษครับไม่ทราบว่าห้องน้ำไปทางไหนนะครับ ถ้าเราไปสถานที่ต่างๆ แล้วเราไม่รู้เราถามได้นะครับ โอเค วันนี้จะมีทบทวนเนื้อหานิดนึง แล้วก็เดี๋ยวให้ทำ worksheet นะครับอันนี้มาหกโอ้ยขอโทษ กดผิดอันอันนี้หน้าตาคล้ายๆกันอ๋อไม่ใช่อืมอันนี้เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ Indirect question นะครับ ก็คือการถามคำถามที่ polite ที่สุภาพมากกว่า direct question คือถามแบบ direct question คือถามตรงๆ ไม่อ้อมค้อมนะครับ polite คือสุภาพเนาะจะมีการขึ้นต้นด้วย do you know นะครับ do you know หรือ could could you tell me หรือ can you tell me พวกนี้จะสุภาพมากกว่า ใช้เป็นทางการมากกว่า ใช้กับคนที่เราไม่สนิทมากกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย direct question จะมีฝั่งนี้นะครับ ถามห้วนๆเลยนะครับ เช่น where does he live? How far is it? Who are they? Why is she crying? When does the plane arrive? What did they say? Which bus stops at the mall? Where can I park my car? นะครับ ประโยคเหล่านี้ถ้าไม่สุภาพก็เอา do you know หรือ could could you tell me หรือ can you tell me มานำหน้า แล้วก็สลับตำแหน่งเล็กน้อยนะครับ หรือบางทีอาจจะไม่สลับเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่การใช้นะครับตัวอย่างเช่น Do you know where the post office is? ปกติแล้วถามว่า Where is the post office? นะครับ Where is the post office? มันสลับที่กันเนาะแต่ถ้าถามแบบ indirect ก็ Do you know where the police office the post office is? นะครับ เอา is เอา verb เนี่ยมาต่อท้าย ถ้าปกติก็จะเป็น Where is the post office? นะครับสลับที่กัน หนึ่ง สอง สาม ก็จะเป็นปกติก็จะเป็น Where is the post office หนึ่ง สาม สอง อันนี้สลับที่กันระหว่าง subject กับ verb นะครับ Preposition ก็คือการบอกตำแหน่งของสถานที่ ก็จะมีคำว่า above ที่แปลว่าเหนือด้านบน หรือชั้นบน below ใต้หรือชั้นล่าง opposite ก็คือตรงข้ามนะครับ through ก็คือลอดผ่านอย่างเช่นเด็กคนเนี้ยเขาลอดผ่านอุโมงค์ over ก็คือข้าม ข้ามหรือผ่าน ข้ามสะพาน อันนี้เด็กคนนี้กำลังปีนข้าม ข้ามอุโมงค์ของเล่นนะครับ under เด็กคนนี้กำลังมุดอยู่ใต้ของเล่นนะครับ at the top of นะครับ ก็คืออยู่บนยอดของอะไร ถ้าเป็นอันนี้เขาเรียกว่าเนินเขาภาษาอังกฤษเรียกว่า hill นะ H I L L hill at the top of the hill นะครับ หรืออยู่ตีนเขาก็ at the bottom of the hill ถ้าเป็นภูเขาสูงๆก็ the mountain นะครับ หรือถ้าเป็นยอดตึก ก็ใช้คำว่าถ้ายอดตึกก็ at the top of the building ถ้าชั้นล่างสุดของตึก at the bottom of the building นะครับเนาะมีอื่นๆอีกไหมก็มีอย่างเช่นอะไรนะ ที่เราเคยเรียนมาแล้วก็ in ใน on บน under ใต้ near ใกล้ next to ติดกัน between ระหว่างนะครับมีอะไรอีก beside ก็แบบข้างๆเอามีเยอะนะครับ ก็เท่าที่เจอก็ส่วนใหญ่ก็มีอ่ามีด้านหน้าก็ in front of ด้วย in front of ด้านหลังก็ behind เนาะหรือตรงหัวมุมถนนก็ at the corner นะครับ อันนี้เราเฉลยไปแล้วสอนให้แล้วเราเฉลยไปแล้วไปดูย้อนหลังได้นะครับเฉลยไปแล้วก็เฉลยไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะเอามาใช้บ้างนะครับมีศัพท์ที่น่าสนใจคือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในใบงานนะครับจะใช้ในใบงาน อันนี้ get on หรือ get off get on ก็คือขึ้น ขึ้นรถยนต์เนี่ยครับ get off คือออกออกรถยนต์ออกจากยานพาหนะนะครับ หรือออกจากสถานีก็ได้นะครับ turn left เลี้ยวซ้าย turn right เลี้ยวขวานะครับจะไม่ง่าย left ซ้าย right ขวาเนาะ go straight ahead ก็คือตรงไปนะครับ go straight ahead ตรงไป ตรงไป walk up เดินขึ้นไป walk down คือเดินลงไปนะครับ walk along คือเดินไปจนกระทั่ง เดินไปจนถึง until ก็เหมือนกันนะครับ walk walk along walk until เนี่ยเดินไปจนถึง ถึง corner ถึงถึงมุม ถึงสี่แยก สี่แยกเรียกว่า intersection นะครับ intersection นะครับ traffic lights ก็คือสัญญาณไฟจราจร walk along to the traffic lights เดินไปจนถึงป้ายสัญญาณจราจร far กับ near far แปลว่าไกล near แปลว่าใกล้เนาะ it's x minutes from x ตัวนี้แทนจำนวนเวลานะครับ เวลากี่นาที it's สมมติ สิบ นาทีก็ it's ten minutes from มันอยู่ห่างไปประมาณ สิบ นาทีอะไรเงี้ยครับ สมมติเรานั่งรถรถบัสสายอะไรประมาณนี้นั่งไปประมาณ สิบ นาทีก็จะถึงนะครับ ประมาณ it's ten minutes from here จากระยะทางตรงนี้ เดินไปถึงตรงนั้นประมาณ สิบ นาทีครับ et cetera หรือ et cetera แปลว่าอื่นๆนะครับ อ่า C เพิ่งเข้ามาเนาะโอเคนะยินดีต้อนรับนะครับ ต่อไปเรามาดูใบงานที่จะให้ทำในวันนี้นะครับ อ่า เป็น worksheet ออนไลน์นะครับ วิธีส่งเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวทบทวนวิธีส่งให้เนาะ จะมีคำศัพท์ด้านบน อยู่ สาม แบบนะครับ Giving directions ก็คือแบบแรกจะเป็นการบอกทิศทางเนาะ Turn left ก็คือเลี้ยวซ้าย Turn right เลี้ยวขวา Go straight on ก็คือเดินตรงไปตรงไปนะครับ Turn second left ก็คือเลี้ยวซ้าย บล็อกที่สองประมาณเนี้ยนะครับ เลี้ยวซ้าย เดินไปสักสองเลี้ยวซ้ายที่สองนะครับ มันจะมีสมมติมีสองแยก go past the cinema ก็คือเดินผ่าน เดินผ่านโรงหนัง go through เดินทะลุ ทะลุกำแพง ทะลุอุโมงค์ ทะลุท่อ ทะลุประตูอะไรก็ว่าไปนะครับ go through the door go through the tunnel เดินลอด อุโมงค์ go through the forest เดินเดินทะลุป่าไปนะครับ cross cross the road ก็คือข้ามถนนนะครับ turn second right ก็คือ เลี้ยวขวาที่สองเนาะ อันนี้บอกทิศทางละ บอกตำแหน่งนะครับตำแหน่งของตึกของสถานที่นั้นๆ behind นะครับ behind ก็คือด้านหลังนะสังเกตจุดดำๆเนาะ behind คือด้านหลัง between คือระหว่างอยู่ระหว่างตึกนี่ครับ in front of อยู่หน้าตึก near อยู่ข้างๆ next to อยู่ติดกันเลยเป็นตึกติดกันนะสมมตินะ ตึกที่ฝาผนังชนกันนะครับ opposite อยู่ตรงข้ามถนน หรืออยู่ตรง คนละฝั่งแม่น้ำก็ได้นะครับ ต่อไปหมวดหัวข้อ shops and other places ก็คือร้านค้าและสถานที่อื่นๆเนาะ news news agents ก็คือซุ้มขายหนังสือครับ เนาะเป็นซุ้มอะ นึกออกเนาะเป็นซุ้มร้านเล็กๆนะครับ Baker ก็คือร้านขนมปัง Toy shop ร้านของเล่น Sweet shop ร้านขนมหวานเนาะ Shopping center อันนี้อันนี้ไม่ได้สะกดผิดนะครับ center T R E หรือ T E R ก็ได้นะครับ ถ้า T R E นี่อันนี้เป็นของอังกฤษนะครับ shopping center นะอันนี้ไม่ได้สะกดผิดนะครับ อันนี้เป็นของคนอังกฤษเขาใช้นะครับ ต่อไป zebra crossing ก็คือทางม้าลายเนาะ zebra นะครับ zebra นะครับ zebra หรือ zebra นะครับ green grocer ก็คือร้านขายของชำพวกผักสดของใช้ในครัวครับเนาะร้านโชห่วย ร้านแถวแถวบ้านเราอะครับ butcher นะครับ butcher คือร้านขายเนื้อนะครับ supermarket นี่ตรงๆเลยนะครับ traffic lights อ่าป้ายสัญญาณจราจร Internet cafe ก็ร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ ice rink ก็คือลานสเก็ตลานไอซ์สเก็ตนะครับ art gallery ก็คือเอ่อ gallery งานศิลปะนะครับ เอาไว้แสดงผลงานศิลปะนะครับ Football Stadium ก็คือสนามเอ่ออะไรนะ สนามฟุตบอลนะครับ Bowling alley alley นะครับ Bowling alley ก็คือลานโบว์ลิ่งนะครับแบบฝึกหัดที่หนึ่งเขาให้เราเอาพิมพ์คำศัพท์ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงไปเขาบอกว่า write the correct order under the drawing อันนี้อันนี้ภาษาฝรั่งเศสนะครับผู้อ่านไม่ออกนะ Bertie Boucher de Boule อะไรสักอย่างเนี่ยอ่านไม่ออกนะครับ นี่คนฝรั่งนี่ภาษาฝรั่งเศสนะครับต่อไปนะครับ อันแรก walk past the ice rink นะชื่อก็บอกนี่ ice rink เนาะรูปภาพตรงจากข้อไหน ตรงข้อนี้ก็เอามาพิมพ์เลยอุ้ย past rink อันนี้คงไม่ยากเนาะวิธีทำนะครับ ก็คือก๊อปตรงนี้มาใส่นะครับ นี่คือแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับเนาะคำศัพท์ดูตรงนี้ได้มีตัวช่วยเยอะ คงไม่ยากเกินไปนะครับ worksheet ตอนที่สองนะครับให้ complete the sentences with the correct preposition นะครับเขาให้เราเอา เนี่ย preposition ห้า ตัวนี้มาเติมในช่องว่างนะครับ โดยดูแผนที่ตรงนี้เป็นตัวอย่างนะครับ uh, opposite แปลว่าอะไร ก็แปลว่า แปลว่าอะไรนะ ตรงข้ามใช่ไหมครับอ่า next to แปลว่าอะไรจำไม่ได้ก็มาดูตรงนี้ แปลว่าติดกันเนาะโอ้ยมีตัวช่วยให้ง่าย ๆ ขนาดนี้นะครับ เรามาดูข้อหนึ่งกันดีกว่าเป็นตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่า there is a hospital blah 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 the bookshop นะครับ there is ก็แปลว่ามีนะครับ มีโรงพยาบาลอยู่ยังไงก็ไม่รู้กับ the bookshop ก็คือร้านหนังสือ แล้วก็หาก่อน hospital อยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ hospital ก็คือตึกสีเหลืองๆ ตรงนี้ the bookshop ก็คือสีฟ้าๆตรงนี้เนาะเขาให้เราเติม near หรือ next to อันนี้น่าจะเป็น near มากกว่ามั้งนะ next to ติดกันเลยหรือเปล่าอ่าไม่แน่ใจ ติดกันไม่ติดกัน near เขาให้นิยามว่า near อยู่ใกล้แต่ไม่ติด next to อยู่ติดกันนะครับ ข้อนี้น่าจะตอบ next to เนาะถ้าไม่ใช่ next to ก็เป็น near นะครับ เพราะว่ามันไม่ติดเหน็บกันเลยนะ แต่ถ้าเป็นครูตอบ next to นะครับ next to ลองเฉลยดูก่อนนะ ดูซิว่าถูกไหม ให้ดูตรงนี้ อ่า ถูกเห็นไหมครับ ถ้าถูกจะเป็นสีเขียวเนาะ ทีเช็คคำตอบนะแฮนี่ถูกเห็นไหมครับนะวิธีเช็คคำตอบนะครับ แต่เราต้อง refresh กลับมาทำใหม่นะข้อข้อนี้ตอบ next to นะ The zoo is จุดจุด East Street and South Street นะครับ ถ้าอยู่บนถนนนะครับ ถ้ามันมีชื่อถนนอยู่เส้นเดียวนะ ใช้ on นะแต่ในนี้ไม่มี on ให้เติมก็แสดงว่าอยู่ตรงหัวมุมถนนนะครับ zoo อยู่ตรงไหนนี่ zoo อยู่นี่นะครับ เส้นนี้เป็น East Street เส้นนี้เป็น West Street ส่วนเส้นนี้เป็น South Street นะสวนสัตว์อยู่ตรง หัวมุมถนนนะครับ at the corner of เนาะแปลว่าอยู่ตรงหัวมุมถนนนะครับ at the corner ด้านบนไม่มีนะนะครับ at the corner ข้อนี้อยู่ตรงหัวมุมเห็นไหมก็คือพื้นที่นี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อสองตอบ at the corner สวนสัตว์อยู่ตรงมุมถนนของ East Street และ South Street ก็คือเส้นนี้นะครับ South Street East Street คือเส้นนี้เนาะสามข้อที่เหลือลองทำดูนะครับ ต่อไปแบบฝึกหัดที่สามนะเขาบอกว่า now have a look at this map and complete the dialogue. You are at the X. Ask and give directions to go to the restaurant and then to the cinema. อ่าเขาบอกว่าตอนเนี้ยให้คุณดูที่แผนที่ก็คือตรงนี้ แล้วก็เติม dialogue คือเนื้อเรื่องที่หายไป You are at the X คุณอยู่ตรงจุด X ตรงนี้นะครับ เราเริ่มต้นตรงนี้ Ask and give direction to go to restaurant and then to the cinema ก็คือให้ไปสองสถานที่ อันแรกให้ไป restaurant ก็คือภัตตาคาร ส่วนอย่างที่สองให้ไป cinema ก็คือโรงภาพยนตร์อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เห็นไหมมีสัญลักษณ์เครื่องฉายหนังอยู่ตรงนี้นะครับเนาะก็ให้เรากดที่ลูกศรตรงนี้ก็มีตัวเลือกอย่างเช่น excuse me จุดจุด there are restaurant around here อ่า excuse me is there นะครับ is there เป็นมันเป็นคำถามนะ ต้องเอา is is there สลับกันนะครับ สวัสดีครับ มาเพิ่มเติม ใครเอ่ยชันชัยเนาะเข้ามาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปงานนี้ครูแปะไว้ในลิงก์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปทำด้วยไม่ใช่คำตอบกันถูกหรือเปล่าอ่า is there excuse me is there a restaurant around here ขอโทษครับภัตตาคารอยู่แถวๆนี้ไหม บีก็ตอบว่า yes there is เนาะ yes there is เพราะว่าคำถามเป็น is there คำตอบก็เป็น there is มันจะสลับกันนะครับตรงไปก็ go straight เนาะ go straight on this street Go running ไม่ได้ go through ไม่ได้ มันทะลุไม่ได้ ก็ go straight ตรงไป Walk past the bank นี่น่าจะเป็น bank นะครับ Walk past the bank เดินตรงไปก็เลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยนะจุดมุ่งหมายอันแรก On your right นะแบงค์เราจะอยู่ด้านขวาเนาะ on your right นะครับ เดินตรงไปถนนเส้นนี้ Walk past the bank เดินผ่านแบงค์ On your right อยู่ด้านขวามือ and turn แล้วก็เลี้ยวอะไร เลี้ยวซ้ายนะครับ Turn left into the park นี่เห็นไหมเป็นเป็น park เลี้ยวซ้ายที่สวนสาธารณะ Go through เดินทะลุนะครับเดินผ่านเดินทะลุสวนสาธารณะไป The restaurant will be on your right ใช่ไหมเพราะว่าเราเดินตรงไปหันหน้าไปทางนี้ เพราะฉะนั้นภัตตาคารจะอยู่ด้านขวามือเรานะครับ On your right just after the park just after the park นะครับเห็นไหมเช็คคำตอบกันถูกหรือเปล่า ถ้าผิดนี่เฮเลยนะอ่าถูกเห็นไหมนะครับ ที่เหลือลองทำดูนะครับ อันเนี้ยไป park ละเฮ้ยไม่ใช่ Is there there is go straight walk past is on your right turn left go through it will be on on your right นะครับ ไม่ใช่ on my right นะ on your right นะครับอยู่มันจะอยู่ด้านขวามือของคุณนะครับ ส่วนโซนนี้นะครับ โซนนี้จะถามทางไปโรงภาพยนตร์คือตรงนี้นะครับ อยากให้ไปทำดูเองนะครับ คิดว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับทบทวนอีกทีวิธีทำนะครับ อันแรกเนาะอันนี้เป็นศัพท์ มีอยู่สามบอกทิศทางนะ giving giving directions คือการบอกทิศทาง preposition of place คือการบอกตำแหน่งของสถานที่ shop and other places ก็คือคำศัพท์ของร้านค้าต่างๆ สถานที่ต่างๆแบบฝึกหัดที่หนึ่งให้เราเอาคำตรงนี้นะครับ มาพิมพ์ใส่ ยกตัวอย่างเช่น walk past the ice rink ice rink คืออะไรก็คืออันนี้เนาะมีเป็นรูปรองเท้าสเก็ต แล้วก็พิมพ์ walk Past the ice rink ที่เหลือก็ทำเองนะครับ ข้อสองก็เอาเลือกคำตรงนี้มาใส่ ตรงนี้ให้ตรงกับช่องว่างนะครับ โดยดูแผนที่ตรงนี้นะครับ อันนี้สามอธิบายไปแล้วนะครับ โอเค มีใครจะถามอะไรไหมครับ เมื่อกี้ผู้กันถามว่า ผู้กันถามว่าผมหาข้อสอบไม่เจอ แปะไว้ในไลน์ครับ ผู้กันเข้าไปในไลน์ เข้าไปได้ยังในไลน์จะมีลิงก์ ของ Google Classroom ผู้กันสมัครแล้วไม่ใช่เหรอ ผู้กัน ได้ยินไหม เปิดไมค์คุยกันสิ จะหมดเวลา ผู้กัน ฮัลโหล ได้ยินก่อน ได้ยินไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไปก่อน ผู้กันได้ยินคุณไหม เปิดไมค์คุณไม่ได้ยินอ่ะ ในไลน์อ่ะ ตรง Google Classroom เนี่ย หาข้อสอบไม่เจอยังไงผมไม่เข้าใจ ทักมาแล้วกันนะ โอเค ถ้า จะหมดจากชั่วโมงนี้ตรงนี้นะครับ ก็ ไปทำ รายงานได้เลย เดี๋ยวครูจะแปะไว้ใน ไลน์ หรือใน Google Classroom นะครับ ผู้กันจะถามครูอะไรไหม ครูไม่ได้ยินเสียงผู้กันนะครับ เดี๋ยวผู้กันพิมพ์มาบอกแล้วกันนะ เปิดไมค์หรือไม่เปิดไมค์ไม่รู้อะครูไม่ได้ยิน ถาม ถามทางไมค์ได้ก็ไม่ถาม โอเค สำหรับวันนี้ อ่า ตอบว่าครับอะไรอ่ะ ครับคืออะไรครับ เจออย่างครับ นี่คือเจออย่างครับ ครับคือเจอข้อสอบยัง ครับนี่คืออะไร พิมพ์มาแล้วกันนะ เปิดไมค์ก็ไม่คุยเออแปลกคน โอเคนะครับ อ้าวสำหรับวันนี้ see you again, goodbye สวัสดีครับ